คนงานและเจ้าหน้าที่ช่วยกันรื้อต้นไม้แล้วก็เสวียนออกจากถนนรถแก้วในเทศบาลเมืองลำพูนนะครับ หลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม แม้จะมีการชี้แจงว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลำพูนฮิลลิ่งทาวน์ครับเพื่อพัฒนาย่านเมืองเก่าของลำพูน ด้านนายชัยยงรัตนอังกูลผู้อำนวยการบริหารลำพูนซิตี้แลบจำกัด บอกว่าหลังจากมีข้อท้วงติงจากผู้คนทีมงานเสนอให้เทศบาลเมืองลำพูนทบทวนโครงการนะครับ จนได้ข้อสรุปว่าให้ยกเลิกครับ วันนี้จึงมีการรื้อถอนต้นไม้ออกจากถนน แล้วก็คืนผิวจราจรให้เหมือนเดิมด้วย ส่วนดอกไม้จะนำไปปลูกบนถนนเส้นอื่นนะครับ ขณะที่ไม้ยืนต้นจะนำไปเพาะชำแล้วก็นำไปปลูกตามบ้านหรือสถานที่ราชการครับ
คำแนะนำต่างๆก็เยอะ เราก็เลยเสนอเทศบาลที่จะพิจารณาทบทวนโครงการออกไปก่อนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เริ่มทำการรื้อถอนตั้งแต่ต้นไม้ออกไปตั้งแต่ สิ่งปลูกสร้างที่ทุกคนคิดว่ามันกีดขวางพื้นที่จราจรนะครับก็ออกไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับคิดว่า 2-3 วันนี้น่าจะเสร็จ แล้วก็จะคืนพื้นที่ผิวจราจรปกติเลยนะครับ ส่วนว่าจะเริ่มต้นทำโครงการใหม่อย่างไรอะไรยังไงเนี่ยทางคิดว่าทางเทศบาลน่าจะให้คำตอบได้ดีกว่าเรานะครับ
ด้านชาวบ้านบอกว่าเห็นด้วยกับการพัฒนาเป็นเมืองสีเขียวนะคะ เพื่อความร่มเย็น แต่ก็ไม่ควรจะมาปลูกต้นไม้บนถนนเพราะว่านั่นเป็นทางสัญจร ในอนาคตถ้าต้นไม้โตขึ้นอาจจะเป็นปัญหาแล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นเห็นด้วยค่ะกับการยกเลิก
ว่าการที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็ควรจะมีสถานที่ของมันนะครับ อย่างสถานที่ที่เป็นสวนสาธารณะ นะครับ ที่จะทำเป็นปอดของคนเมืองนะครับ มีตั้งหลายที่เนาะลำพูนก็มีเยอะนะครับ หรือว่าแถบ ริมน้ำกวง ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทำทางเดินแล้วมีไฟโซลาร์เซลล์แต่ตอนนี้เข้าใจว่าขาดการดูแลนะครับ ใช้ไม่ได้ละตรงนั้นก็น่าไปพัฒนา เนาะในส่วนถนนเส้นนี้ถ้าจะทำผมว่าน่าจะทำเป็นโครงสร้าง ขึ้นมา
โครงการลำพูนฮิลลิ่งทาวน์ใช้งบประมาณทั้งหมด 2,500,000 บาทนะครับ ซึ่งการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาเป็นระยะแรกครับ โดยจะมีเวทีสร้างการรับรู้ต่อไปเมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ผู้ที่เกี่ยวข้องจึงตัดสินใจยกเลิกโครงการครับ